จัดการกากอุตสาหกรรมอย่างไรให้ถูกวิธี ตอนที่ 2 เส้นทางและวิธีกำจัดกากอุตสาหกรรม สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ SD หรือ Sustainable Development ผู้รอบรู้เรื่องการจัดการกากอุตสาหกรรม มาพบกับท่านในตอนที่ 2 แล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้เส้นทางการกำจัดกากอุตสาหกรรมกันก่อน จุดแรกและเป็นจุดสำคัญในเส้นทาง คือโรงงานก่อกำเนิดกากอุตสาหกรรม เราเรียกสั้นๆว่า WG คือโรงงานที่เป็นผู้ก่อกำเนิดกากอุตสาหกรรมนั่นเอง เมื่อมีกากเกิดขึ้น โรงงานก็มีหน้าที่ต้องจัดการให้ถูกต้องตามกฎหมาย และต้องรายงานการจัดการกากเหล่านั้นด้วย โดยต้องไปขออนุญาตบำบัดหรือกำจัดจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม ในการบำบัดหรือกำจัดนั้น WG จะทำเองหรือส่งให้ผู้อื่นจัดการก็ได้นะครับ หากส่งไปให้ผู้อื่นบำบัดหรือกำจัดก็ต้องมีการขนส่ง ผู้ขนส่งกากนั้นเราเรียกสั้นๆว่า WT ทำหน้าที่ขนส่งกากจาก WG ไปส่งให้โรงงานผู้รับบำบัดและกำจัดกากหรือ WP สรุปว่าในเส้นทางการกำจัดกากอุตสาหกรรมนั้นจะมี 3 ฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง คือ 1. โรงงานก่อกำเนิดกากหรือ WG 2. ผู้ขนส่งกากหรือ WT และ 3. โรงงานผู้รับบำบัดและกำจัดกากหรือ WP เมื่อเราทราบเส้นทางการกำจัดกากอุตสาหกรรมแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้ว่ากากเหล่านี้มีวิธีการบำบัดอย่างไรบ้าง เริ่มจากวิธีแรกเลยครับ การนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่มีหลายวิธี เช่น 1. เป็นวัตถุดิบทดแทน ตัวอย่างคือ การนำทรายหล่อแบบไปเผาเพื่อเป็นส่วนผสมของปูนซีเมนต์ 2. เป็นเชื้อเพลิงทดแทน เช่น ถุงมือหรือเศษผ้าเปื้อนน้ำมัน สามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะนำกลับมาใช้ใหม่กี่ครั้ง ก็จะเกิดกากอุตสาหกรรมไม่มากก็น้อยอยู่ดี ซึ่งกากตกค้างนี้เราต้องนำไปจัดการให้ถูกต้องต่อไป ส่วนการบำบัดก็มีหลายวิธี เช่น 1. การบำบัดด้วยวิธีชีวภาพ ยกตัวอย่าง เศษผัก เมล็ดผลไม้ เราสามารถนำไปหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ 2. การบำบัดด้วยวิธีทางเคมี เช่น เคมีที่เป็นของเสีย นำไปบำบัดด้วยเคมีอีกชนิดเพื่อลดพิษ 3. การบำบัดทางกายภาพ เช่น ใช้ตะแกรงกรองขนไก่ หรือกากชิ้นใหญ่ หรือการทุบอาคารในโรงงาน เศษคอนกรีตชิ้นใหญ่ๆนั้น ต้องนำไปบดย่อยให้มีขนาดเล็กลง การกำจัดขั้นสุดท้ายคือการทำให้หมดไป มีอยู่2วิธี คือการเผา และการฝังกลบ การเผาใช้ได้กับของเสียที่สามารถเผาไหม้ได้ เช่น กระดาษ ตะกอนน้ำมัน พลาสติก เป็นต้น แต่เมื่อเผาหมดแล้ว สิ่งที่เหลือจากการเผาคือขี้เถ้า ก็ต้องนำไปฝังกลบต่อไป สำหรับการฝังกลบนั้น เราต้องคำนึงถึงรายละเอียด การดำเนินการ และแบบแปลนหลุมฝังกลบ พร้อมระบบป้องกันซึม ระบบการตรวจสอบการรั่วไหล และระบบระบายก๊าซ อ๋อ มี2อย่างที่ฝังกลบไม่ได้นะครับ คือของเหลวและน้ำมัน ทั้งนี้ไม่ว่าเราจะจัดการกากแต่ละชนิดด้วยวิธีการใด เราควรเริ่มจากแนวคิดเรื่อง 3R ซึ่งไม่ใช่แค่ดีต่อโลกเท่านั้น แต่แนวคิดนี้ยังช่วยให้เราลดต้นทุนและเพิ่มผลกำไรได้ด้วย การกำจัดกากในรูปแบบต่างๆที่ผมพูดมานี้ WG สามารถกำจัดได้เองนะครับ แต่ต้องมีกรรมวิธีที่ถูกต้อง หรือจะส่งให้ WP เป็นผู้ดำเนินการก็ได้เช่นกันครับ แต่ไม่ว่าใครจะเป็นผู้กำจัดก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการและกฎหมาย คือต้องขออนุญาตตามขั้นตอนให้ถูกต้อง แล้วระเบียบการหรือขั้นตอนที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง ขอเชิญไปติดตามต่อในตอนที่ 3 นะครับ